สวัสดีครับ เราจะสังเกตเห็นว่านะครับในหลายๆช่องนะครับ ช่วงนี้ทำคลิปวิดีโอสั้นลงไปเยอะมากๆนะครับ ซึ่งคลิปเหล่านี้นะครับก็เป็นผลตอบรับดีพอสมควรนะครับสำหรับ เพื่อนๆหรือช่องไหนที่ยังไม่เคยทำนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ อัปโหลดคลิปไม่เกินหนึ่งนาทีในแนวตั้งนะครับ แล้วก็ตั้งค่าใน KineMaster นะครับให้เป็น เก้าต่อสิบหก นะครับ เพียงเท่านี้ ก็จะได้คลิปสั้นหรือ YouTube Shorts นะครับง่ายๆในช่วงนี้ก็ยังสามารถที่จะ นับชั่วโมงได้อยู่นะครับ ส่วนที่สำคัญก็คือได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ แต่ได้ผู้ติดตามเยอะนะครับ ไม่จำเป็นต้องผ่านกฎ YouTube นะครับ สามารถทำได้เลยนะครับสำหรับช่องไหนที่ยังไม่ทำก็ลองทำดูนะครับ ก็ถือว่าได้ผลพอสมควรนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ